นะคะแล้วก็ขอ แสดงยินยินความยินดีกับท่านด้วย นะคะแล้วขอให้โชคดี พวกเราก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานวันนี้เดี๋ยวมีเค้ก เอา
โอ้โอ้ใช่พยาบาล
ไม่พยาบาลแต่ว่าเขาอยู่
เอาแค่สมาคมพยาบาลก่อนนะคะ
เขาไม่จะจะมาเอาเฉพาะ
ถ่ายรูปแล้วก็กล่าวแล้วเราจะรีบอีก
ฮัลโหล
บอกกล้องค่ะ
พี่ตุ้ยพี่พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเฉพาะเฉพาะชมรมพยาบาลโต๊ะของพยาบาลเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรนะ
อ้าวเข้ามาโอเค
พยาบาลมาหมดเลย
เพราะมัน
พยาบาลกลุ่มใหญ่
นิวยอร์กนี่พยาบาลเยอะค่ะ
แล้วยังมีอีกเจ็ดสมาคมรออยู่
โอเคเอาเอาเลยค่ะทำเลยค่ะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม อ่ะนะคะหมดแล้วนะคะขอเชิญ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
สมาคมต่อไปนะคะสมาคมชาวใต้ค่ะอยู่ไหนเอ่ยมาทางนี้เลยค่ะสมาคมชาวใต้ขอเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะสมาคมชาวใต้ค่ะสมาคมต่อไปนะคะสมาคมชาวเหนือรอถ่ายภาพแล้วก็เชิญกล่าวมีแค่นี้ใช่ไหมคะ ค่ะเชิญเลยค่ะสมาคมชาวใต้ค่ะ อ่าตัวแทนเลยค่ะกล่าวอะไรให้กับท่านกงสุลกับคณะหน่อยนะคะเชิญเลยค่ะ
ก็ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณเจ้าของร้านนะครับที่อำนวยความสะดวกให้นะแล้วก็คุณสุจิตาคุณภูลอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกชมรมสมาคมนะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านกงสุลกับภรรยาด้วยนะครับครั้งแรกเจอท่านก็บอกเอ๊ะสงสัยท่านประหยัดเงินค่าตัดผมได้เยอะมาก <laughs> คือมาแปลกที่สุดฮะ เดี๋ยวแล้วต่อไปก็เห็นบอกว่าเปลี่ยนเวลาราชการเพิ่มยาวขึ้นคงได้ยินคนนิวยอร์กบ่นว่าไปติดต่อยากคือ ฮะคือเปลี่ยนหลายๆอย่างที่คนนิวยอร์กเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ยิน complain เลยนะแล้วก็เอาตราครุฑมาไว้หน้าบ้านเอามาไว้หน้าสถานกงสุลเนี่ยโอ้หลายๆอย่างเราบอกเออดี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 มากคือ คือท่านกงสุลมาเปลี่ยนเนี่ยก็ ในฐานะเเราช่วยกันนะฮะ ก็ช่วยกันจัดงานก็ดีนะครับก็ขออวยพรท่านกับครอบครัวนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
แล้วก็กลับมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะคะ
ถ่ายรูปกันแล้วนะคะสมาคมต่อไปนะคะขอเรียนเชิญสมาคมชาวเหนือค่ะ สมาคมชาวเหนือเราใต้แล้วเราขึ้นเหนือกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะออกอีสานน่ะแล้วเดี๋ยวจะไปทางไหนอีกไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราล่องล่องทั่วประเทศสมาคมชาวเหนือเชิญเลยค่ะ สมาคมชาวเหนืออยู่ไหนเอ่ยขอเรียนเชิญค่ะ เอามาเลยค่ะลากมาเลยนะคะ เชิญเชิญค่ะมีแค่มีสองคนเองเหรอคะ สมาคมชาวเหนือขอเรียนเชิญนะคะสมาคมชาวเหนือค่ะ เนี่ยมีตั้งหลายคุณจิตรพลคุณบัวคุณชนทิชา มาด้านนี้เลยค่ะมาด้านนี้ด้วยค่ะมาด้านนี้นิดนึงนะคะอาน่ามาแล้วเนี่ย นี่วงยกมาเองเลยอ่าถ่ายรูปก่อนนะคะใครจะเป็นตัวแทนถือไมค์เลยค่ะใครจะเป็นตัวแทนอ่ะ ตัวแทนตัวแทนค่ะถือไมค์เลย
คุณติ๊กอะค่ะคุณติ๊กอะคุณติ๊กพูดหน่อย
เอาเลยค่ะ
เอาเหนือจริงๆ
ติ๊กเอาเหนือ เออนั่นแหละพี่
เอางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเองดีไหมคะ เผอิญคนกลาง เอาเลยค่ะ
โอ้
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้านักเตียวอย่างก็ ที่ให้ชาวเหนือมีเกียรติมาได้อวยพรให้ท่านกงสุลค่ะได้รับตำแหน่งใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วอย่าลืมวันที่แปดเมษายนนะคะงาน งานของชาวเหนือนะคะแปดเมษาค่ะอย่าลืมนะคะ
ถ้ามีโอกาส
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ามองกล้องนะคะมองกล้อง มองกล้องค่ะจะได้รูปมาสวยๆพี่มองกล้องค่ะ มองกล้องเสื้อชมพูนั่นแหละกล้อง
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชค
สมาคมต่อไปนะคะสมาคมอีสานค่ะสมาคมอีสานอยู่ไหนคะ เราใต้เราขึ้นเหนือแล้วเราก็ไปตะวันออกนะคนนี้มาเลยค่ะสมาคมอีสานเชิญเลยค่ะ อีสานค่ะอีสานใครจะเป็น ตัวแทนคะใครจะเป็นตัวแทนพูดพี่ใช่ไหมคะพี่นายกสมาคมอ่ามาเลยค่ะ ยืนนี่เลยค่ะ
มาพี่มาพี่เมาส์พี่เมาส์มาพี่พี่แววดาวล่ะ อ๋อโอ้อยู่คนละมุมเลยเหรอเจ๊ พี่แมวอวยพรเลย
ครับ
พี่แมวพูด
ในนามของนายกอีสานนะคะขออวยพรให้ท่านและครอบครัวเดินทางโดยสวัสดิภาพและโชคดีค่ะ
ยังไม่ไปนะพี่ยังอยู่อีกหลายเดือนหลายเดือนนะครับ ต่อไปนะครับสมาคม
สมาคมต่อไปนะคะชมรมอนุรักษ์รำไทยค่ะอยู่ไหมคะชมรมอนุรักษ์รำไทยเชิญเลยค่ะ เอาเชิญเลยค่ะพี่เชิญเลยค่ะ
นี่ชุดนี้เจอบ่อย
อ่า อ่าใครจะเป็นคนพูดคะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ท่านมาเราดีใจนะคะ ท่านจากไปเราคิดถึง
ครับขอบคุณครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอท่านฟาบิโอตอนที่เราลำเอ่อลำใบใบสีสุขวัญต้อนรับท่าน แล้วพวกเรากลุ่มชมรมอนุรักษ์ลำไทยรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าท่านเห็นเราใช้วิทยุอันเก่าๆ เก่ามาก แล้วท่านก็ซื้อ speaker ใหม่ให้เราโซนี่ พวกหนูจะใช้อย่างดีเลยค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ประทับใจนะคะ ประทับใจมากเพราะว่าท่านมารับงานในช่วงที่โควิดระบาด เป็นช่วงวิกฤตที่ทุกคนกลัว เอ่อ ชื่นชมมากค่ะ เพราะว่าท่านบริหารงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพ ทุกๆคนเอ่ยชื่นชมกับการทำงานของท่านกงสุลนะคะค่ะ ทุกๆทุกๆท่านเลยค่ะ ทุกๆท่านขอขอบคุณแทนประชาชนชาวไทย ทั่ว ทั่ว ยู เอส ด้วยเพราะว่าเพื่อนมาจากที่โอไฮโอเขาก็มาติดต่อก็ติดต่อได้อย่างรวดเร็วมาก ขอชื่นชมมากนะคะ ในสถานการณ์ที่วิกฤต แต่ก็ได้ใช้โอกาสนี้ บริหาร แล้วก็ทุกคนชาวนิวยอร์กก็ประทับใจมากค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างๆ พวกเราจะไปเยี่ยมนะคะที่โมร็อกโกค่ะ ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ มีความสุข สวัสดีค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญกลุ่มสมาคมแพทย์ไทย North East ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณหมอท่านหลายนะคะ คุณหมอทั้งหลาย จะได้เพอเอิญจะได้รู้ว่าคุณพี่อยู่ไหนจะได้ไปหาหมอได้ถูกค่ะเชิญเลยค่ะ คุณหมอคะเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญนะคะ คุณหมอชินเชิญเลยค่ะ คุณหมอคะทุกคนเลยค่ะ คุณคนค่ะ เรียนเชิญค่ะ โอเคค่ะ ขอมอบหมายให้ค่ะ
พี่ชิน พี่ชินเฮีย
ไม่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 
ครับอันนี้เป็นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยป่ะครับ ไม่ใช่นะเอาแต่ฟุตบอลเล็ก
ผมขอแสดงความยินดีต่อท่านกงสุลใหญ่นะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ที่ท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็น ambassador ของ ประเทศโมร็อกโก
ของของไทยครับหมอ
ของของไทยเลยครับ <laughs> แต่เป็น ambassador ที่นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เท่าที่ผมทราบนะประเทศโมร็อกโกเป็นประเทศที่คนเข้าไป vacation กัน เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับท่านไป vacation แล้วก็ get pay for them <laughs> ผมขอบคุณท่านมากนะครับที่ช่วยพวกเรา คนไทยในนิวยอร์กนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับครับ และมีความยั่งยืนในหน้าที่การงานตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
หมออีกสักหน่อย
ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ เพราะว่า ทุกคนก็แย่งผมพูดไปหมดแล้วอ่ะ ถ้าผมพูดคนแรกเนี่ยจะนานกว่านี้ เพราะฉะนั้นคนอื่นก็แย่งกันพูดไปหมดแล้วฮะ ผมก็ขอสรุปว่าหนึ่งผมมีความภูมิใจกับ ท่าน กงสุลใหญ่ว่าที่เอกอัครราชทูตนะครับ ที่ผมมีความภูมิใจเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ ตอนที่ผมอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยผมไปประเทศสิงคโปร์เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ผมได้รับการต้อนรับจาก สถานกงสุลใหญ่ที่นั่นนะครับ ตอนนั้นเราก็เห็นว่าโอ้โหกงสุลใหญ่นี่ผู้ใหญ่เหลือเกินเลยนะ ตอนนั้นท่านกงสุลใหญ่ปัจจุบันยังอยู่ เค วัน นะครับ อยู่ชั้น เค วัน แต่มาถึงทุกวันนี้เนี่ยเวลาผ่านไปท่านมาเป็นผู้ปกครองของเราเป็นไปได้ยังไง ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความภูมิใจของผมนะครับ เพราะว่าเราได้รับความกรุณาปราณีสมัยอยู่สิงคโปร์นะครับ มาตอนนี้ท่านก็มาให้ความกรุณาปราณีกับเราในฐานะ กงสุลใหญ่ เพราะว่าได้รับหน้าที่จากพระเจ้าอยู่หัวและรัฐบาลไทย อันนี้อันนี้เป็นความภูมิใจนะครับ อีกอันหนึ่งผมขอแสดงความยินดีนะครับ ที่ว่าท่านได้ เลื่อน จากเอก จากกงสุลใหญ่ไปเป็น เอกอัครราชทูตประเทศโมร็อกโก ซึ่งมีลักษณะการปกครองคล้ายๆประเทศไทยนะครับ ประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และประเทศโมร็อกโกนี่ก็ค่อนข้างจะ สุขสบายนะครับ แบบที่พี่สมศักดิ์เรียนไว้แล้ว คือก็เป็นประเทศกลางๆนะครับ ไม่มีสงครามไม่มีคิดแบบเหมือนประเทศทางแอฟริกาทั่วไป ผมก็ขอให้ท่านและภรรยาเดินทาง ไปประเทศโมร็อกโก แล้วก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง นะครับ แล้วก็คุณพระศรีรัตนตรัยก็คุ้มครองท่านทั้งสอง ครอบครัวแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะชมรมต่อไปคือกลุ่มรักเสียงดนตรีค่ะ คุณสุรีเชิญเลยค่ะ กลุ่มรักเสียงดนตรีจะเห็นเลยนะคะว่าเขามากันสวยๆทุกคนเลย อันนี้นำทัพโดยคุณสุรีค่ะเขามีธีมของเขาถ้าเวลาไปงานไหนเขาจะมีธีมของเขาค่ะฝั่งนี้มั่งได้นะคะค่ะ ใครจะเป็นตัวแทนคะคุณสุรีใช่ไหมคะหรือใครคะอ่าจะมอบมาให้ ใครจะเป็นคนท่านใดจะเป็นคนพูดพี่มาอ่ะมามาเลยตรงนี้เลยค่ะอ่าถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปก่อน
ค่ะ คุณหมออ่ะ คุณหมอทำไมไปอยู่นู่นล่ะคะ คุณหมอคะพูดหน่อย
No, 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 once enough.
อ่า
พี่จ๋างั้นพี่ต้องอยู่ตรงนี้พี่บัง
ค่ะ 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 ส อ่า สวัสดีค่ะท่านกงสุล
ครับ
แล้วก็ท่าน กำลังจะเป็นท่านเอกอัครราชทูตค่ะขอโทษ แล้วก็คุณไก่ เอ่อ ไม่พี่ไม่มีอะไรมากนะคะขอให้ เอ่อให้คุณพระศรีรัตนตรัย
ขอบคุณครับ
คุ้มครอง เอ่อที่จะเดินทางไปประเทศโมร็อกโก แล้วก็ ขอให้ท่านคิดถึงพวกเราแล้วก็มีโอกาสกลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะเท่านั้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ค่ะ
หมอเถอะไปหน่อยไม่เห็นพี่เมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สมาคมต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะสื่อค่ะ เดี๋ยวค่ะปิดท้าย <laughs> ไม่ได้ไม่จ่ายไม่ได้ เชิญเลยค่ะสื่อค่ะ พี่ไพโรจน์คุณคุณวรรณา ตัวเองก็ไม่กลับมายืนด้วยค่ะ <laughs> เชิญค่ะพี่ไพโรจน์ค่ะ ขอเชิญพี่ไพโรจน์เป็นตัวแทนเราพูดดีกว่านะ ขอเรียนเชิญค่ะ เป็นพี่ใหญ่ของทุกๆคนอ่ะ สื่อค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ พูดไปแล้วก็พูดนิดเดียวพอนะครับ
ดีมีดอกไม้
ได้ได้ได้
อ่ะพี่เข้ามา คุณหมอชินก็สื่อเหมือนกันเชิญเข้ามาเลยค่ะ
นะฮะก็ ขออวยพรให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เสียดายที่ว่าเราจะเสียแหล่งข่าวไปอีก หนึ่งท่านแหล่งข่าวเลยครับ สองคนนี่ถือว่าแหล่งข่าวแหล่งข่าวที่สุดยอดของแหล่งข่าวเลยนะครับก็คุณเอ็ดดี้มีดอกไม้ใช่ไหมอ๋อโอเคนะฮะก็ขออวยพรนะซึ่งอวยพรมาแล้วก็ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพสุขภาพแข็งแรง ปลัดนะครับ
อ่ะพี่ไพโรจน์ก็อยากได้หนูอ่าถ่ายรูป
อ่าได้ครับอ่าก็ มีใครพูดอีกไหม <laughs> โอเคครับอ่า เฮียถึงบอกว่า อยากให้มีสมาคมกอล์ฟออกมาอีกสมาคม เฮียถึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านกงสุล ผมใน ฐานะตัวแทนของสมาคมกอล์ฟนะครับ ก็ขออวยพรให้ท่านกงสุลประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับและผมอยากจะกล่าวถึงความดีของท่านสักนิดหนึ่ง ตั้งแต่สมาคมกอล์ฟเปิดมาที่นิวยอร์กนะครับ ไม่เคยได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเลย แต่ท่านกงสุลมานี่มีเงินสนับสนุนให้กอล์ฟนะครับ มารู้สึกจะ รู้สึกจะสองปีแล้วนะ รู้สึกจะสองปีนี่มีเงินสนับสนุนให้สมาคมกอล์ฟนะครับ มาผมมาดีใจมากเลยอยากให้ท่านอยู่นานๆนะ เดี๋ยวนะ นี่ นี่ไปแล้วผมไม่รู้ท่านกงสุลจะสั่งสั่งท่าน ข้าราชการช่วยหาเจียดมาให้อีกหน่อยนะครับ ท่านไม่อยู่นะ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
อ่ะถ่ายรูปค่ะขอรูปเอาพี่เตยพี่เตยเช้าอ่ะมองกล้อง ค่ะกล้องนี้
อ่า
กล้องนี้ค่ะ
ครับ
อ่าค่ะ
ขอเชิญนางรำอ่ะมายัง
อ๋ออยากค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญนะคะศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กค่ะจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับทางท่านกงสุลใหญ่นะคะเรียนเชิญค่ะ
ที่พูดถึงสมาคมเขายังไม่คืนคืนไม้พี่เลย
ค่ะเชิญเลยค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยค่ะ เพราะว่าเราก็คิดว่าถึงเวลาที่เราจะหิวกันแล้วนะคะแล้วก็ จะได้เริ่มรับประทานอาหารกันค่ะเพราะว่าเราจะมีการรำอวยพรให้กับท่านกงสุลใหญ่ด้วยจากศูนย์วัฒนธรรมไทยค่ะขอเรียนเชิญค่ะพี่จิตรค่ะศูนย์วัฒนธรรมไทยเชิญค่ะตรงนี้เลยค่ะมุมนี้เลย อ่ะน้องปี้อยู่ไหนน้องปี้ อ๋อค่ะ อ่ะพี่พี่จิตรพูดไปก่อนได้เลยค่ะไม่เป็นไรพี่จิตรพี่จิตรประธานศูนย์
อ๋อ วันนี้มีเด็กนักเรียน นะคะจะมารำแต่ว่า เข้ามาถ่ายรูปก่อน อ่ะเข้ามาเลย เอามาทีเดียวเหรองั้นทุกคนเลย อ้าวเหรอ ทุกแล้วทุกคนเลยเหรอเลยไง อ่ะเข้ามานั่งลูก
ตรงไหนดีครับ
จ้ะ ค่ะ
นี่ภรรยาเลยครับมา
นั่งนี่เลยชี้เลย ค่ะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ร่วมมือร่วมใจกันวันนี้นะคะเพราะว่าเอ่อป้าจิตนะคะป้าจิตรู้สึกตื้นตันใจก็เลยพูด อยากให้ทุกคนพูดนะคะก็พวกเรามีความสุขมากนะคะงานนี้ แล้วก็อาจจะมี อีกงานอีกงาน <laughs> ถ้ายังไม่ไปนะคะนะคะ ตึกเขียวยังว่างนะคะ นะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขความเจริญในภายภาคหน้านะคะพวกเราชาวศูนย์เนี่ยนะคะเป็นรุ่นเก่านะคะแล้วก็รุ่นใหม่ผสมกันนะคะเพราะว่าเราพยายามที่จะให้ทุกคนนะคะมาที่นี่ เต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็ สคริปตัวกลุ่มที่พวกเรานะคะเพื่อ นะคะนะคะเพื่อให้ทุกคนได้เจอท่านกันอย่างเต็มที่เด็กๆเจอท่านกับ <laughs> กับกับภรรยาเรียบร้อยแล้วค่ะก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะจงช่วยคุ้มครองป้องกัน ทุกทุกอย่างให้ท่าน เจริญเจริญค่ะ ค่ะ
ทานข้าวข้าวเลยจะลำเลย
ค่ะก็ถึง
ค่ะก็คิดว่าตอนนี้ทุกคนคงหิวนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ ค่ะ เอาละเอาไง
จะลำแล้วค่ะ